สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มมาแนะนำผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพนะคะ เอสเวล่าเป็นน้ำว่านหางจระเข้ 99% ผสมสารสกัดโกจิเบอรี่ของ Successmore ค่ะ ที่แหม่มมาดื่มน้ำว่านเนี่ยนะคะเพราะว่าแหม่มมีปัญหาสุขภาพ ต้องเข้ารับการผ่าตัดนะคะ หลังจากดื่มน้ำว่านไปแล้วเนี่ยแหม่ม ฟื้นตัวหลังผ่าตัดได้เร็วมาก แผลหายเร็ว และอีกอย่างหนึ่งคือที่แหม่มมีปัญหาคือแหม่มนอนไม่หลับ หลับไม่ลึก พักผ่อนไม่เพียงพอตื่นเช้ามาจะมีอาการมึนงงเวียนศีรษะ แล้วก็ปวดหัวระหว่างวันหลังจากดื่มน้ำว่านแล้ว อาการเหล่านี้ของแหม่มหายไปค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือแหม่มมีอาการกรดไหลย้อนเล็กน้อย ตอนนี้อาการกรดไหลย้อนนั้นหายไปแล้วนะคะ สรรพคุณของน้ำว่านหางจระเข้เนี่ยช่วยดูแลสุขภาพของร่างกายเรา เมื่อเราพักผ่อนเพียงพอ สภาวะสมดุลก็จะกลับคืนมาสู่ร่างกายของเราทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง คนที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง เรื่องความดันนะคะ น้ำว่านหางจระเข้ช่วยดูแลสุขภาพตรงนี้ได้นะคะ แหม่มขอแนะนำนะคะ ท่านใดที่รักสุขภาพอยากดูแลสุขภาพเช่นเดียวกับแหม่มขอแนะนำน้ำว่านหางจระเข้เอสเวล่าของ Successmore ค่ะ